สวัสดีครับพี่น้องท่องเมตาถนนครับผม Good Morning ครับผมวันนี้เราอยู่ ขอนแก่นวันที่3ครับพี่น้อง ตอนนี้เราเพิ่งอาบน้ำแล้วครับบ่ได้แต่งหน้าครับเพราะว่ามื้อนี้เราสิมีช่างแต่งหน้าครับผมมาแต่งให้ด้วยครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะหนุ่มธิดาพรค่ะพี่น้อง
มาครับตอนนี้ทองกีกำลังเรียนออนไลน์
สวัสดีครับพี่น้องกีทับถนนครับ
นอนหลับฝันดีครับมื้อนี้ กะเดี๋ยวรอช่างแต่งหน้าครับพี่น้องตอนนี้เราก็เพิ่ง แต่งตัว ให้เรียบร้อยรอนะครับพี่น้อง ฝันดีไหมที่รัก
โอเคครับกู
ฝันดีมาก
มื้อนี้เราจะไปถ่าย MV ครับพี่น้องลืมบอก วันนี้เราจะไปถ่าย MV กันนะครับต้องเป็นพระเอก
ถ่าย MV เพลง
ธิดาพรเป็นนางเอกครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวรอช่างแต่งหน้ามาสักก่อนครับพี่น้อง
ต้องฝากพี่น้องติดตามนำนะคะผลงานการถ่าย
ใช่ครับ
MV ของเราสองคนท่องเวทมันเป็นพระเอกธิดาพรเป็นนางเอ
แม่นโอ้ยน่าจะสิก็ได้เป็นพระเอกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ก
โอเคครับพี่น้องผมก็ตื่นครับพี่น้องเดี๋ยวรอช่างมาสักแป๊บหนึ่งครับตอนนี้ก็ท่าข่าวรอครับพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนครับผมนอนหลับฝันดีครับหลังจากนุ่นน้อยไป
ผมครับผมครับผมครับ
อย่างก็ ไลฟ์สดระเบียบวาทศิลป์มาครับพี่น้อง สุดหมอลำยังระหว่างรอครับพี่น้อง ในเป่าผมรอครับเป่าผมรอช่าง ทักมาแล้วบอกว่าอีกใกล้ถึงแล้วอีกสักครู่ครับ เป่าผมดาครับตอนนี้ช่างแต่งหน้าก็มาฮอดแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เบนซ์ครับคือสินอนซ้อนเนาะครับตา ยืดครับ ครับผมเมื่อคืนไปกับไปแต่งหน้าให้ธิดาพรมากครับพี่น้อง อัน ไประเบียบวาทศิลป์มากครับตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะแต่งหน้าครับก่อนออกไปครับ
เดี๋ยวจะให้ทองเบสขนของลงรถไปก่อนนะคะ
จังบ่หลาย
เดี๋ยวธิดาพรจีแต่งถาให้ทองเบสกับทองจีขนของลงไปถานะคะทุกคน
ครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าครับพี่น้อง เอาเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ตีมนางเอก นางเอกต้องอกหัก หรือเปล่า
<laughs> ยังก็
นางเอกต้องอกหักอยู่ปะ
อืม
<laughs> ปวดครับต้องกี่เลี่ยนครับวันนี้ต้องกี่เลี่ยนจักเลี่ยนหูเรื่องบ่
สุดยอดครับพี่น้อง
หูเรื่องบ่นี่
สอบผ่านบ่มืออื่น
ฮะ
สอบผ่านบ่มือ
โอ้ยหูเรื่องบ่
ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลย ครับกำลังทำผมครับพี่น้อง มีเกี่ยวฮอนพร้อมทรงผม ว้าวสวยกัง
อะไรนะครับ
สวยกังสวยกัง
ยังว่าแนวอยู่
<laughs> เอาซ้ำนี่ล่ะงามเลย
8 มันก็เลื่อนไปสิ
ว้าวเอาแบบนี้ก็สวยนะ
58 ก็กลับเลยนะครับ
<laughs> ครับ
โอเคครับ
สร้างเพิ่นก็มีงานต่อครับพี่น้องมื้อแลงอันไลฟ์สดของอันอิหยังก่อครับพี่เวียน
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อยพี่บอยพี่บอยเรียนอยู่ไหนคะ
อ๋อไลฟ์สดของใจเกินร้อย พี่บอยศิริชัยครับว้าวสุดยอดเลยครับพี่น้อง
มหาสารคามอะตรงวันนั้นเลยอะมันแสดงตรง
ช่างคิวทองมากเลย
ไอ้ ตรงมหาวิทยาลัยอะตรงมมสเลย
อ๋อ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ ประมาณ 50% แล้วครับ
อืม
ลุคนางเอกครับวันนี้
อืม คันนั่งเนี่ย
ว้าวสวยจังฮะ
คันนั่งเนี่ย
คันนั่งยัง
<laughs> ลุกนางเอกละคันนั่งเนี่ย
ก็สิเป็นยืนนางเอก <laughs> โอ้ย10 บาท20 บาทก็เล่น
อืม
มีความไปขน
พู้นพี่น้องผู้เรียนพู้น
แจกกันยังไงครับ
ไปลี้เรียนพู้นเดะเพิ่น แต่งหน้านะครับ ตอนนี้กำลังเขียนคิ้วครับพี่น้องมางามแท้วะ ว้าวสวยจังเลย
แต่ตรงนี้ปิดไว้ก่อน
มาแล้วครับพี่น้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตอนนี้กำลังทำผมค่ะพี่น้อง ทองเบสกะ กำลังจะแต่งหน้าค่ะ
นั่งแต่งหน้าครับ
เสียงหูก็หายอยู่เลย นะครับผม ปังที่สุด
ที่สุด
ครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังทำผมครับตอน ใกล้ได้เวลาแล้วนะ
อีก10 นาที
อีก10 นาทีครับต้องหมดงาน
อยากนอน
ครับ ตอนไปก็สิเสียด้วยกันครับพี่น้องทำไปกันแล้วแล้วแหละ ว้าว ทรงผมเหมือนสตาฟไว้เลย ที่สุดบ่ท้องกี่ทรงนี่
ปังที่สุด
อื้อหือ
โว้
เป็นหล่อใช่ปะ โอเคครับขอบคุณครับ ว้าวทองเวแล้วแล้วครับพี่น้อง ว้าวครับพี่น้อง ทีมพระเอกนางเอกครับ
<laughs>
ที่สุดเลย
ทีมวินมอไซค์
ทีมวินมอเตอร์ไซค์แต่งหน้าไปครับวินมอเตอร์ไซค์ครับวันนี้
ไปได้เป็นบาทเดียว
ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องว้าวพร้อม้ลุยงานแล้วครับผมโอ้สวยจัง
เสร็จแล ว
โอเคครับพี่น้องก็เราสิขอเดินทางไปถ่าย MV ก่อนนะครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอุ้ยหน้าเขา
โอ้นั่นน่ะเขาเหรอ
ห่วย
<laughs>
เบิ่งอย่ามาสูดหลาย ครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ทองเพชรทัศนนนุ่นน้อย Official ด้วยนะครับขอบพระคุณช่างแต่งหน้าด้วยนะครับพี่ทีครับพี่เบนเพิ่นลงไปเอากล่องอยู่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ทองเพชรทัศนนนุ่นน้อย Official แล้วก็ทองกี้น้องชายของพวกเราด้วยนะครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปสิ่งใหม่ๆคลิปดีๆของพวกเราด้วยนะครับพี่น้อง พี่เบนมาแล้วครับขอบพระคุณช่างแต่งหน้าพี่เบนด้วยนะครับผมขอบคุณครับพี่น้องแล้วจะพอกันครับพี่น้องบ๊ายบายครับผม